ค้าคุณภาพก็ดีสำหรับตัวเราสุขภาพก็ดีแล้วราคาของซึ่งเป็นของคนไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ดีขึ้นด้วย
มันก็ต้องเหมาะสมนะฮะผมไม่ได้บอกว่าของดีราคาถูกผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมว่าของดีราคาเหมาะสมเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้
อืม มันเป็นไปไม่ได้อ่า ไม่ใช่แพงหูฉี่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับมันคงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อืม ในโลกผมไปอันนี้ผมก็บอกตรงว่าเมื่อกี้ผมถามเนี่ยเพราะอยากจะให้พูดในประเทศไทยแต่พอไปในโลกเนี่ย
ครับ
ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตในโลกมันเป็นอย่างนี้หมดแล้วอะ
ใช่ครับเราต้องพัฒนาไงฮะ
แล้วเราจะพัฒนาได้ไงอาจารย์พูดถึงกลุ่มหนึ่งแต่อาจารย์ก็ต้องมองสังคมทั้งหมดด้วย
เราจะพัฒนาได้ไง คือ จุดเริ่มต้นนี่ครับก็คือผมถึงบอกว่านั่นคือแนวทางของ Innovative House
อืม
การที่ผมจะเป็นปากเสียงหรือกระบอกเสียงพูดว่าโอเคคุณเป็นในฐานะคุณเป็นผู้ประกอบการ
อืม
คุณควรจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงฟังผมไม่ถึง 100% นะฮะคงมีปริมาณส่วนหนึ่งละ
อืม อาจารย์จะไปเดิน
นะครับ ผมก็เลยเพื่อพูดคงไม่ได้แต่ผมจะใช้วิธีคือให้สิ่งที่ผมทำอยู่เป็นตัวพูดแทนรวมถึงกลุ่มของผู้ประกอบการที่ร่วมทำงานกับเราเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงของผมในการพูดว่าเอาละหลังจากที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบ
ตามแผงเลยได้ไหม อืม
ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง
มันทำได้จริง
จะมันทำได้จริงอย่างไรบ้างถูกไหมฮะแล้วเขาส่งไปขายได้นะครับอย่างต่างประเทศอย่างตัวนี้ไปขายที่ฝรั่งเศสแล้วมันขายได้จริงผลพวงของการเพิ่มมูลค่าเกิดขึ้นขนาดนี้การทดการ
อืม อืม อืม
คืนทุนที่เกิดขึ้นมันคุ้มทุนไหม
อืม
นะครับถ้าเกิดเขาเป็นคนพูดผมเชื่อว่าเขามีน้ำหนักมากกว่าอาจารย์สินะพูดในฐานะเขาเรียกกัลยาณมิตรของการประกอบธุรกิจอาหารเหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะฮะในจุดนี้
แล้วก็เขาทำได้จริงแล้วคือเขามีประสบการณ์จริงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งนั่นคือสาเหตุที่เราทำไมเราต้องสร้าง Innovative House มา Innovative House อาจารย์ไม่ได้เป็นเจ้าของ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของคือกลุ่มสินค้าที่อาจารย์จ้างที่เราสร้างให้เป็นเจ้าของนะครับเขาต้องเดินด้วยตัวเองนะเดินเป็นกลุ่มก้อนผมเชื่อว่าพลังอันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่คือพลังมดไงครับ
อืม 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 อืม
มดตัวเดียวอาจจะเห็นตัวเล็กๆแต่ถ้ามันรวมกลุ่มกันเยอะๆนะมันจะมีพลังอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ซึ่งนั่นคือแนวทางของ Innovative House
เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าเรามอง ว่าเราอยากจะทำให้โอท็อปไทยเนี่ยมันยกระดับขึ้นมามันอาจจะไม่ใช่ทุกอันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับมันควรจะต้องมีการรวมกลุ่ม นะ
เป็นหลายๆกลุ่มนะ
ฮะอาจจะกลุ่มคือต้องมีการจัดก่อนครับว่าแต่ละกลุ่มอะไรเหมาะ
อืม
นะสังเกตไหมครับว่าบางที่บริการทำปุ๊บเนี่ยนะฮะสินค้าโอท็อปเนี่ยกระจายเหมือนกันหมดเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยทำให้ขาดอัตลักษณ์และเอกลักษณ์
อืม
ของสินค้าไปเช่นบางครั้งผมอยากจะทานอะไรเงี้ยฮะไส้อั่ว
อืม
ผมต้องไม่จำเป็นต้องถึงเชียงใหม่แล้วฮะหรือภาคเหนือแล้วผมทานถึงภาคกลางได้
อืม อืม
แต่ถามว่าอรรถรสนะครับหรือผมเรียกว่าสุนทรียภาพของการที่เราจะได้สินค้ามันเปลี่ยนไปนะครับ
อืม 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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปถูกไหมฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้ต่างหาก
ผมไปเดินซื้อตลาดหน้าบ้านกับผมซื้อตลาดวโรรสเนี่ยผิดกันนะ
ก็ จะเจอถูกไหมฮะปิดกันถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าณวันนี้เราสนใจอย่างโครงงานของ Innovative เราสนใจจะเติมคำว่าคุณค่า เพื่อเพิ่มมูลค่าจากคุณค่ามากขึ้น
อืม
ทีนี้ในการเดินแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็น นำมาทำค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม
แต่เรามาคุยกันได้
อืม
นะจุดแรกเมื่อเป็นเช่นนั้นปุ๊บเนี่ย
มันนำมาทำใช่แต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็ ถ้าเกิดเป็นคนส่วนใหญ่อะ
ครับ
เขาก็มีความเสี่ยงไงอาจารย์
เสี่ยง
เสี่ยงว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันจะได้ไม่ได้มันก็เหมือนคือมันมีคนแรกเสมอ
ครับ
แต่พอมันมีคนแรกแล้วอาจารย์บอกว่าโอเคพวกนี้ success เช่นผู้ประกอบการที่อยู่ทางบ้านบอกอยากได้อย่างนี้
ครับ
แต่พอหันไปดูข้างบ้านตัวเองตลาดทั้งแผงมันก็ยังเป็น
มันเป็นแบบเดิมใช่ไหมครับใช่ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคุยกันเรื่องของการวางแผนกันว่านะครับอย่างผมบอกเอ๊ะมีช่องว่างการตลาดให้เราเล่นไหมพอที่เราจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับสินค้าที่ทางท่านผู้ประกอบการที่ฟังอยู่เนี่ยนะฮะ
ใส่ถุง พลาสติกใส่กล่องเหมือนเดิมอ่ะ อืม
อยากจะทำ
อืม
มีช่องว่างการตลาดพอจะเล่นได้หรือเปล่าถ้ามีช่องว่างการตลาดพอถามว่าคุณอาจจะทางผู้การหลายๆท่านอาจจะวิเคราะห์ไม่ได้เราจะช่วยวิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะไปได้หรือเปล่านะครับถ้าพอจะไปได้ปุ๊บเราถึงจะเริ่มคิดกันใหม่
อืม เออ
นะเริ่มคิดเริ่มทำงาน
แต่อาจารย์ก็พร้อมที่จะทำการคนคนเดียวหรือทำงานกับคนทั้งตลาดใช่ไหม
พร้อมครับพร้อมที่จะทำงานเรามีทีมงานพอที่คิดว่าน่าจะทำได้นะครับแต่ว่าเราใช้วิธีคือเราต้องผมเรียกกระบวนการนี้คือร่อนทอง
ร่อนทอง
ร่อนทองร่อนทองคืออะไรฮะคือเลือกผู้ประกอบการที่นะฮะที่
อืม
ทำได้เร็ว
อืม
นะคือมีปัจจัยพร้อม
อืม
ทำก่อน
อืม
นะทำในเรื่องหลายๆเรื่องก่อนและให้ท่านเหล่านั้นฮะขยายผลต่อ จะบอกว่าเป็นลูกโซ่แชร์ลูกโซ่ก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่เป็นแชร์ลูกโซ่ในเรื่องของความคิดขยายผลต่อนะครับถ้าเกิดเราทำทุกเจ้าเนี่ยมันถามว่างานเราคงล้นมือมากแล้วทำไม่ได้
อืม อืม แล้วทรัพยากรก็กระจายไป
แต่เราสามารถใช้สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาไปสร้างต่อได้
แต่ในสังคมไทยบางทีมันมีกรณีศึกษาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วกรณีศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จแต่มาทำไมมัน
ครับ
เหมือนกับติดอีกข้างหนึ่ง
ก็เหมือนกับที่คุณสุนัยกำลังถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดผมอ่านหนังสือของบิลเกตมานะครับชีวประวัติและการทำงานเขาแล้วผมจะสำเร็จเหมือนบิลเกต
เออ
นะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับจริงไหมฮะ
ก็ทุกคนวันนี้ก็บอกบิลเกตหรือจะเป็นสตีฟจ็อบส์
ใช่ไหมครับเพราะผมถามว่าถ้าเกิดคุณเลียนแบบของเขาสิฮะเลียนแบบให้ตายก็อาจจะไม่ได้มันมีปัจจัยฮะ
อืม
ที่เราไม่ทราบตั้งเยอะตั้งแยะแต่มันไม่อยู่ในหนังสือไงครับ
อืม ไม่มี
เพราะในกระบวนการตรงนั้นเนี่ยคือเราทำหน้าที่คือเป็นพี่เลี้ยงต้องบอกว่าโอเคปัจจัยตรงนี้คุณเลือกทางเดินนะถ้าคุณเลือกทางนี้คุณจะได้อะไรคุณเลือกทางนี้คุณจะได้อะไร
เออ อืม อืม
แต่เราเป็นผู้ชี้ทาง
อืม
เลือกให้ว่าแล้วคุณลองเลือกเดิน
อืม อืม
นะนั่นคือเราไกด์ด้วย
แต่ก็ต้องเป็นประสบการณ์ของเขาเอง
ใช่ครับเขาต้อง
ท่านผู้ประกอบการก็ต้องเป็นประสบการณ์ของท่านเอง
ใช่ครับ คืออาจารย์เอง
ท่านจะมาหวังว่าอาจารย์บัณฑิตจะให้สูตรสำเร็จทุกคน
คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเราพร้อมที่จะรับทราบถึงความล้มเหลวและความสำเร็จของคุณ
เป็นไปไม่ได้ อืม
แต่เราทำหน้าที่คือเป็นช่วยคุณในเรื่องหนึ่งคือเราจะพยายามป้องกันความล้มเหลวที่เกิดขึ้นให้คุณเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้นะคือเป็นการันเตอร์หนึ่งนะครับแต่มันอาจจะเกิดไหมมันอาจจะ
อืม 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 เพราะในฐานะพี่เลี้ยงเราอาจจะมองเห็น
ใช่ครับ
ความเสี่ยงบางอย่างที่มันวิ่งเข้ามา
ใช่ครับวิ่งเข้ามานะแต่บางครั้งอาจจะถูกมาทุบปุ๊บอ้าวเราไม่เห็นเหมือนกัน
อืม อาจจะถูกชกล้มไปพร้อมกัน
ใช่ครับแต่ปัญหาคือว่าก่อนที่ถูกชกล้มพร้อมกันเนี่ยนะฮะเราต้องเป็นฮะลงทุนน้อยที่สุด
อืม อื
นะ
อืม
เพื่อที่จะเราได้เรียนรู้กับมันด้วย
แล้วเราก็ลุกกันมาด้วยกัน
ใช่ครับเพราะการลงทุนน้อยสุดคือเราออกให้เราทำก่อนไงฮะเราออกงานวิจัยออกไปก่อนดูซิว่ามันพอจะไปได้หรือเปล่า
อืม
นั่นคือตัว guarantor ที่ตัวหนึ่งนะฮะ
ที่สำคัญ
ที่ใช่ครับ
มันจะลดความเสี่ยงลงไป
ใช่ครับ
แต่ธุรกิจทุกอันก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ต้องมีความเสี่ยงครับคือเราช่วยในเรื่องของการพยายามมองความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ในธุรกิจตัวนี้ฮะ
อืมอาจารย์ครับสมมุติผมเป็นผู้ประกอบการต้องบอกว่าผู้ประกอบการนั่งอยู่บ้านเนี่ยไม่มีเวลามาหาอาจารย์เนี่ย
ครับ
อาจารย์มีหลักคิดอะไรให้ผมนั่งคิดถึงตัวเองบ้าง
หลักคิดใช่ไหมครับ
อืม
น่าแปลก
ผมต้องตั้งคำถามอะไรบ้าง
โอเคน่าแปลกมาก
อืม อืม
สิ่งหนึ่งนะครับตอนนี้อาจารย์เนี่ยมีข้อมูลอันหนึ่งที่อยากรบกวนคุณสุนันท์ด้วยคือคุยกันนะก็คือว่าทราบไหมครับผู้ประกอบการที่เข้ามาหาอาจารย์ตอนนี้เป็นใครฮะ trader ครับ
อืม
เป็นผู้ซื้อ
เป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้าจริงๆนะฮะ
ซื้อมาขายไป
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาอยากทำบ้างแล้ว
อ๋อ
เนี่ยคือจุดเปลี่ยนนะฮะ 100% ด้วยนะครับ
ซึ่งสังคมไทยเมื่อก่อนเป็นสังคมพ่อค้านะพูดตรง
สังคมใช่ครับสมัยก่อนเนี่ยเรามีคนมาบอกว่าผมเคยทำตัวนี้แล้วมันทำไม่ได้
ๆอืม
ฮะปัจจุบันเปลี่ยนฮะประมาณแค่ปีครึ่งเนี่ยฮะเปลี่ยนแล้วผมเจอพ่อค้าบอกผมอยากทำแต่ผมทำไม่เป็น
อืม
โจทย์เปลี่ยนเลยนะครับ
อืม
ว่าเป็นถ้าเกิดอย่างนั้นปุ๊บถ้าเกิดจากคุณจะเข้ามาถามคุณเอาฝันคุณมาให้ผมก่อน
อืม
ผมอยากเอาฝันที่เต็ม steam เลยนะฮะจะฝันที่เป็นจริงหรือไม่จริงมาคุยกัน
งั้นผมต้องฝันให้เต็มที่ก่อน
ต้องฝันให้เต็มที่เลยฮะนะเห็นเลยฮะเห็นฝันเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บผมจะช่วยคุณแยกแยะฝันออกมาว่าฝันอันไหนควรจะทำก่อนทำหลัง
อืม
และฝันที่จะทำก่อนเนี่ยอันไหนที่มันจะเป็นจริงได้หรือไม่เป็นจริง
อืม
คือเราก็จะค่อยย่อยความฝันนะฮะพวกนี้คือจากปัญหาใหญ่ตีมันให้ย่อยลงนะ
อืม อาจารย์ย่อยด้วยกรอบอะไรด้วยคำถามอะไร
ย่อยด้วยกรอบอะไรใช่ไหมครับเราย่อยด้วยบริบทของมิติต่างๆหนึ่งในมิติของวิชาการ
อืม อืม
มิติของอะไรฮะวิชาการนี่คือทางวิทยาศาสตร์สมมตินะครับมิติของอะไรฮะทางเศรษฐศาสตร์
ทางวิทยาศาสตร์ก็คือ product เนี้ยทำอะไรบ้าง
Product เนี้ยทำยังไงได้บ้างมีเทคโนโลยีอะไรที่ถูกใช้เข้าไป
สิ่งประดิษฐ์อะไรได้บ้างที่มาช่วย
ใช่ไหมครับ วิศวกรรมอาศัยเข้าไป
อืม
นะมิติทางด้านเศรษฐศาสตร์
อืม
มันเป็นยังไงนะมันลงทุนเนี่ยคุ้มไหมนะครับมันต้องใช้ตัวนี้วัตถุดิบเป็นยังไงราคาถูกไหมใช่ครับมิติทาง
ใช้ทุนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
marketing ครับ
อืม
นะมิติทางด้านนะฮะเพ้อฝันละฮะครีเอทีฟ
อืม
นะท้ายสุดคือมิติทางเกี่ยวกับเรื่องของฮะ สินทรัพย์ทางวัฒนธรรม นะอาจารย์ทางด้านสังคมศาสตร์โบราณคดีใครก็ตามลูกค้าผมทั่วไปจับมาให้หมดมาคุยกันก่อนตีวงให้แคบ
อืม จำเป็นเลยใช่ไหมในโลกเนี้ย
จำเป็นครับต้องเดินครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ขายคนกับกลุ่มเดียวเราขายกลุ่มคนในสังคมที่มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเราต้องการทราบถึงที่หลากหลายก่อน
อืม
เสร็จแล้วเราถึงสรุปความคิดเหล่านั้นเดินเป็นเค้าโครงของสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่
อืมเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยผมฟังอาจารย์หรือเห็นกล่องอาจารย์เหมือนอาจารย์ไม่ได้ขายกล้วยตากแล้วอะ ใช่ไหมอาจารย์ขาย อะไรบางอย่างซึ่ง
ผมมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนี้นะฮะหลายๆคนบอกอาจจะใช้คำว่าคุณค่าบางคนว่า อรรถรสบางคนอาจจะเป็นสุนทรียะผมว่าอะไรก็ตามที่คุณนิยามมันแต่สำหรับผมเองผม
กินกล้วยตากแล้วเท่อะไรพวกนี้เหรอ
คือ
กินกล้วยตากนี้แล้วเท่อะไรพวกนี้
และอิ่มใจหรือว่ามีส่วน
หรือกินน้ำขวดนี้แล้วรู้สึกสบายใจ
มีส่วน อย่างเงี้ยมีกินน้ำส่วนนี้รู้สึกว่า
ช่วยสังคม
ภูมิใจช่วยสังคมคือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้ว่า abstract เนี่ยฮะคือสิ่งเหล่านี้ต้องมีถูกสอดแทรกเข้าไปผมว่าถามว่าในอดีตมีไหมผมว่ามีนะฮะ
มี
แต่การสร้าง image ให้มันชัดเจนเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกชัด
แต่โลกมันไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับโลกมันไปทาง guerrilla marketing เยอะนะครับเดี๋ยวนี้นะท้ายสุดแล้วผมเชื่อว่าจาก guerrilla marketing เนี่ยมันจะเข้าไปสู่ยุคที่เป็น spiritual marketing
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจิตใจ
จิตใจ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าต่างๆ product ต่างๆมันต้องมี
ครับ
คุณค่าทางจิตใจด้วย
เพราะฉะนั้นสังเกตว่า market ปัจจุบันเนี่ยมันเข้าเป็น retro market ย้อนกลับมาหมดเลยนะไหมฮะสังเกตแฟชั่นเองทุกอย่างย้อนการท่องเที่ยวย้อนนะฮะเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของวัฏจักรที่มันเกิดขึ้นเพียงแต่เราเห็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเอาสิ่งนั้นจับสิ่งเหล่านั้นมาใช้เป็นประโยชน์
ถ้าผมจะเป็นผู้ประกอบการ Innovative House ผมติดต่ออาจารย์ยังไง
คือติดต่อใช่ไหมครับติดต่อที่เว็บไซต์นะครับ
ครับ
www นะครับ trfsme.org นะครับหรือใช่ครับหรือ
อ่า เดี๋ยวขึ้นไปให้หน้าจอครับ
www.innovativehouse.org ครับหรือว่าไปหาอาจารย์ได้นะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ
ที่ พอบอกหมายอะไรก็รู้เลยนะว่าขาย
ใช่ไหมครับเต็มที่เลย
อาร์ตเต็มที่
ฮะก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรนะแต่เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับนะอาจารย์อยู่ที่นั่น
ฮะ ฮะ ผสมผสานกัน
ใช่ครับ
แม้ตามยุคสมัยแล้วนะผสมสมองซีกซ้ายซีกขวากัน
ต้องใช้ทั้งคู่ครับ
ทั้งซ้ายทั้งคู่วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ต้องใช้ทั้งคู่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับ
นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตอินทวงศ์นะครับจากภาควิชาเทคโนโลยีอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ที่ดูแลบริหาร Innovative House นะครับท่านผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการ มีความคิดอยากที่จะพัฒนาสินค้าของตัวเองอย่างไรอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทาง Innovative House จะสามารถให้ข้อคิดกับท่านได้นะครับที่จะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านต่อ สำหรับรายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่มีทุกวันนะครับในช่วง2เดือนนี้แล้วก็ออกทาง MCOT 1 หรือ True Vision 98 ซึ่งจะเป็นรายการที่สามารถทำให้ท่านผู้ชมได้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการพาณิชย์และแน่นอนความคิดดีๆอย่างที่วันนี้อาจารย์บัณฑิตมาพามาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งดร.บัณฑิตอินทวงศ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ